สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไนซ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับการทำนายดวงชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิดลัคนามีนนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ว่าเป็นอย่างไร เงินงานความรักนะคะ เรื่องต่างๆของชาวราศีมีนสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ต้นเดือนเนี่ยวันที่แปดที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดี ได้ทำการย้ายราศีจากราศีกุม ยกย้ายมาสู่ราศีมีน ซึ่งจะอยู่ในภพราศีมีนไปหนึ่งปี เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนเนี่ยเป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆไปเลยมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ดีของชีวิตนะคะ หลังจากที่มีปัญหาอุปสรรคเหนื่อยหน่ายติดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ผู้ใหญ่ไม่รักไม่เอ็นดู หลังจากที่ดาวพฤหัสได้ย้ายเข้าสู่ราศีมีนแล้วนะคะ จะมีความสุขหมั่นเข้าวัดทำบุญสวดมนต์นะ จะได้เจอข่าวดีได้เจอสิ่งดีๆได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นั่นเองนะคะ เอาล่ะ เรามาดูว่าในเดือนเมษายนนี้ ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไร หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาล่ะค่ะเรามาดูไพ่กันเลยนะคะ เอาล่ะ ใบแรกได้ขึ้นมาเป็นไพ่พระ แสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายนนี้ได้มีโอกาสได้ไหว้พระสวดมนต์ขอพรทำบุญ สิ่งต่างๆ สิ่งที่เคยทำมาแล้ว สิ่งดีๆที่เคยทำมาแล้วจะได้รับผลบุญกลับมาหานั่นเอง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ได้ผลลัพธ์เห็นชัดเจนเห็นทันตาใครที่สะสมบุญมาดีย่อมได้ดี ใครที่ยังไม่ทันได้สะสมบุญมามากพอ ช่วงนี้ให้รีบทำนะ ให้ทำบุญเข้าไป ช่วงนี้ชีวิตไปได้เรื่อยๆ นะ ชีวิตแบบสบายๆไปเรื่อยๆ เนิบๆนะคะ ผลบุญส่งเสริม ผลบุญหนุนนำ ได้เรื่องของการเงินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ได้คนช่วยเหลือเห็นไหมคะ ได้คนช่วยเหลือจะขอพรก็ได้พร จะขอให้ใครช่วยก็มีคนช่วย ช่วยเหลือเราอยู่ มีโอกาสในการเดินทางท่องเที่ยว ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากเปิดโลกใหม่ อยาก มีอะไรใหม่ๆเข้ามาอาจจะได้เดินทางไกลหรือเดินเดินทางใกล้ๆนะคะไปต่างจังหวัดไปทำบุญอย่างเนี้ยนะ ใครที่มีคู่มีแฟนแล้วจะได้รับความรัก หรือเรียกได้ว่าคนภายในบ้านญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะได้เจอหน้ากันบ่อยขึ้นได้เจออาจจะมาหาเรามาขอให้เราช่วยเหลือมาขอให้เราดูแลมาขอคำปรึกษาคำแนะนำและตัวคุณถ้าใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงไม่ว่าจะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ องค์พระแม่อุมานะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองตัวคุณอยู่นะดูแลคุณอยู่ไม่ห่างเรียกได้ว่า มีคนรักคนในครอบครัวรักอบอุ่นห่วงใยมีแต่ความสุขเข้ามาหลังจากที่ตึงเครียดหรือหลังจากที่มีปัญหามาตลอดช่วงนี้จะเป็นช่วงอบอุ่นหัวใจเหมาะกับการทำอะไรใหม่ๆเดือนเมษามี plan อะไรมี plan เรื่องของการเรียนรู้เรียนรู้สร้างสรรค์ผลงานต่างๆมากมายมีโอกาสได้ iPad แท็บเล็ตนาฬิกาใหม่นะคะแล้วตัวคุณเป็นคนที่ตรงต่อเวลาตัวคุณเป็นคนที่อะไรก็แล้วแต่จะค่อนข้างเนียบ ชอบความเนียบชอบความตรง เป๊ะๆนะคะ สิ่งที่สิ่งที่เป็นตัวคุณเลย ยังไงยังไงเนี่ยก็ต้อง ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายที่เข้ามาไม่ว่าจะพบเจออะไร ย่อมต้องสู้ สู้ค่ะเรียกได้ว่าสู้ชนะ จะสู้คดีจะสู้ความจะสู้อะไรช่วงนี้ชนะหมด ไม่ต้องเครียดเลยแต่ให้สู้ไม่ใช่ว่าให้ปล่อยวางแบบวางแล้วก็ละถือศีลเข้าป่าเข้าดงเข้าพงไพรไม่ใช่นะคะยังต้องคงต้องสู้ชีวิตกันต่อไปแต่สู้สำเร็จไง สู้ชนะสู้วิกฤตได้ผ่านวิกฤตไปได้ ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนดีเสมอไปเราก็ยัง เรียกได้ว่ามีความระมัดระวังตัวระมัดระวังตัวจากสิ่งต่างๆใครเอาเปรียบชาวราศีมีนไม่ได้ เห็นแล้วก็คือเออใช่ว่าใช่ถูกว่าถูกผิดว่าผิด มีโอกาสได้รับเซอร์ไพรส์จากครอบครัวมีโอกาสได้รับสิ่งของความรักความห่วงใยเข้าใจจากครอบครัวอบอุ่นคนรอบตัวคนรอบข้าง นะ เรียกได้ว่าบางทีเนี่ยคุณใจดีกับ เพื่อนใจดีกับ ครอบครัวคนที่อยู่รอบตัวคุณเหมือนครอบครัวคุณเลยแหละนะแต่ความใจดีมากเกินไประมัดระวังด้วยดีกับคนที่ควรดี ร้าย หรือระมัดระวังตัวกับคนที่ควรที่ต้อง ระมัดระวัง นะคะ ไม่ใช่ว่าเราดีจนหมดจนกลายเป็นว่าคนที่เขาอยู่ใกล้เราใครดีกับเรา เราก็ดีกับเขา แต่ถ้าเราดีกับเขาแล้วเขาทำร้ายเรา เขามองเราเป็นคนโง่นะ เขาไม่ได้มองว่าเราเป็นคนดี ให้ระมัดระวังตัวด้วยชาวราศีมีนระมัดระวังตัวเองอยู่แล้ว นะคะ ช่วงนี้ sixth sense แน่นค่ะ sixth sense แน่นไปวัดกรวดน้ำทำบุญ เห็นวิญญาณ เห็นสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น แล้วเป็นช่วงที่ในเดือนเมษายน สัมผัสได้กับอะไร ไม่รู้ที่มองไม่เห็น มีญาณดี หรือทำนายทายทักพูดตรงไปนะคะ ตรงไปตรงมา ทายทายว่าเป็นอย่างไรก็มาเป็นอย่างนั้นนะคะ พูดถูกนั่นเองนะคะ พูดเหมือนตาเห็น นี่ค่ะ งานโปรเจกต์เก่าโปรเจกต์เดิม โปรเจกต์ที่เคยคิดแล้วกำลังจะได้สานต่อ ใครที่จะเดินทางเดินทางได้ ใครที่วางแผนจะเดินทางไปไหน ได้เดินทางตามใจอยากตามใจที่ตัวเองต้องการเลย มีโอกาสได้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ เป็นของขลังสายมูก็ได้นะคะ แต่น่าจะเป็นสายพระ สายพระสายเทพ เมษานี้จะได้นะคะ จะได้บูชามา ให้ทำบุญด้วยการจุดไฟ ตะเกียง ถวายไฟแช็กน้ำมัน ตะเกียงเทียน อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับไฟนะคะ ชีวิตจะสดใสรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล เหมือนเปลวไฟ เหมือนแสงไฟ มีไฟส่องนำทางชีวิต ชาวราศีมีนในเดือนเมษายน นะคะ เอาล่ะ เรามาดูเรื่องของการงานดีกว่า เรื่องของงานชาวราศีมีนนะคะ เรียกได้ว่าหยิบจับอะไรได้เงินได้ทองมาเต็มเลยค่ะ ได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศพโภคทรัพย์ จะหยิบจะจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำงาน ทำการที่ทำอยู่มีโอกาสต่อยอดขยับขยายเพิ่มเติม ที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ให้ดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ตัวคุณเองนั่งอยู่เฉยๆเงินลอยมา อะไรที่คิดอยู่กลายเป็นเงินเป็นทอง นี่ค่ะ ทำบุญหมั่นทำบุญไพ่พระมาเน้นย้ำสองใบแล้วนะคะ ไพ่พระมาให้เน้นย้ำเรื่องของการทำบุญทำทาน จิตเป็นกุศลนะ ช่วงนี้บุญที่เคยทำได้ส่งผลกันละนะคะ เอาล่ะ เรื่องของการงานนะคะ เรียกได้ว่างานมาแบบปุบปับฉับพลันงานมาแบบฟุกๆ มาแบบลอยลมมานะคะ สำหรับเรื่องของงานมีโอกาสได้โชคลาภด้วยลาภลอยนั่นเอง เรื่องของเกี่ยวกับงาน มีโอกาสในการจัดการการงานทั้งหลายให้เสร็จลุล่วงได้ด้วยดี คนที่ยังไม่มีงานจะมีคนมาช่วยเหลือให้ได้งานให้ได้เงินนะคะ เอาล่ะ สำหรับเรื่องของการเงิน เรื่องการเงินชาวราศีมีน มีโอกาสได้เงินจากการเดินทางจากต่างประเทศต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มีโอกาสได้เงินมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เราไปไหว้บางคนไปไหว้พญานาคมานะคะ ได้ใบเดิมมาอีกแล้วนี่ค่ะ เน้นย้ำเรื่องบุญทานจริงๆ สับไพ่แล้วนะเนี่ยนะคะ เรื่องการเงินถึงจะปวดหัวเรื่องของการเงินแต่กินดีอยู่ดีมีสุข มีทรัพย์สินเงินทองห้อมล้อมเต็มไปหมดสำหรับตัวท่าน เรื่องการเงินการการเงินไปแล้วนะคะต่อไปสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ คนที่ยังโสดอยู่ ยังเลือกอยู่ว่าจะเอาใครดี จริงๆอ่ะชาวราศีมีนมีคู่ยากนะคะ ถ้าไม่ดีจริงๆ ถ้าไม่ perfect จริงๆ ไม่ได้ไม่เอา นะคะ ยอมอยู่เป็นโสด ข้าพเจ้าจะอยู่เป็น โสดต่อไปนะคะ บางคนเรียกได้ว่าต้องรอคู่ ต้องรอคนที่บุญเสมอกัน เพื่อที่จะได้เจอกันนั่นเอง ช่วงนี้ใครยังโสดอาจจะยังมีคนเข้ามาคุยคุยเตาะเตาะเตาะกันไปนะคะ ยังไม่ได้จริงจังจนลงหลักปักฐาน เอาล่ะสำหรับคนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องปากเสียงกันบ้าง เรื่องของการมีลับลมคมในนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคู่คือเขารักเราแหละ แต่ตัวเราเองเนี่ยแหละบางบางครั้งก็อยากจะอยู่คนเดียวอย่ามายุ่งกับฉันนะคะ บางครั้งก็แบบเออตามจำใจฉันหน่อย ถ้าเธอไม่ตามใจฉัน เดี๋ยวฉันจะปรี๊ดฉันจะโมโหแล้วนะนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนมีคู่มีความรักแล้วเนี่ย เรียกได้ว่าช่วงนี้อาจจะต้องเอาใจใส่ คู่ของคุณบ้างนะคะ ความรักมันอยู่ด้วยกันแหละ ใครที่ทะเลาะกันจะกลับมาคืนดีไหม คนที่ทะเลาะกันจะกลับมาคืนดี คน คู่ครองแฟนคุณจะกลับเข้ามาง้อนะคะ ชีวิตก็จะกลับมาดีเหมือนเดิม เพราะตัวคุณจะง้อก็ง้อเธอต้องมาง้อฉันไม่ใช่ฉันง้อเธอนะคะ เอาล่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ บทสรุปชาวราศีมีนคือเป็นราศีที่ช่วงนี้กำลังจะโชคดีขึ้นมา ได้อะไรมาแบบไม่คาดฝัน แต่คุณต้องทำบุญด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยหมอทายว่า ได้มาแบบไม่คาดฝันว่าเฮ้ยรอทำไมมันไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับพื้นฐานบุญดวงคุณบุญของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากได้ดูคลิปนี้ไปก็ขอให้ทุกท่านสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่บุญกุศลนะคะ ทุกๆท่านแม่หมอไนก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครถูกใจคลิปของแม่หมอไนซ์กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ